ยินดีต้อนรับสู่ New Car 2026 และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Isuzu KB 26 MegaTorque Pickup ปี 2026 ใหม่ล่าสุด รถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการความแข็งแกร่งที่เหนือชั้นสไตล์ที่ทันสมัย และความทนทานที่ Isuzu เท่านั้นที่มอบให้ได้ก่อนเริ่มต้นอย่าลืมดูจนจบเพราะ KB 26 MegaTorque ใหม่นี้ มาพร้อมกับฟีเจอร์ และการอัปเกรดที่คุณไม่เคยเห็นในรถกระบะขนาดกลางมาก่อนรุ่นปี 2026 ไม่ใช่แค่การปรับโฉมใหม่ แต่มันคือการปรับโฉมครั้งใหญ่ ที่ทำให้รถกระบะคันนี้แข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้น และทรงพลังยิ่งขึ้นสำหรับผู้ขับขี่ทุกประเภทไม่ว่าจะขับขี่ในไซต์ก่อสร้างเส้นทางบนภูเขา หรือการเดินทางไกลบนทางหลวง สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับ KB 26 MegaTorque ปี 2026 คือดีไซน์ใหม่ ที่ดุดัน Isuzu ได้ปรับเส้นสายใหม่ ให้เฉียบคมขึ้นขยายความกว้างของตัวถังและเพิ่มส่วนหน้าที่โดดเด่นยิ่งขึ้น ซึ่งบ่งบอกได้ทันทีว่ารถกระบะคันนี้จริงจังกับงานไฟหน้าเลดเพรียวบางลงแต่ทรงพลังยิ่งขึ้นให้ภาพลักษณ์ที่สดใส และมั่นใจบนท้องถนนยามค่ำคืนขณะที่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่มีลวดลายที่บึกบึน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศ และการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ เพิ่มความโดดเด่นสะดุดตาและกันชนดีไซน์ใหม่ทำให้รถกระบะคันนี้พร้อมลุยทุกสถานการณ์ด้านข้างยังคงรักษาเสน่ห์อันแข็งแกร่งด้วยซุ้มล้อที่บานออกเส้นสายด้านข้างที่แข็งแรง และล้ออัลลอยดีไซน์ทันสมัย ที่ไม่เพียงแต่ดูดีแต่ยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพโดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง ขยับไปด้านหลังการพัฒนายังคงดำเนินต่อไป KB 26 MegaTorque มาพร้อมกลไกประตูท้ายที่เสริมความแข็งแกร่งไฟท้ายดีไซน์ใหม่ พร้อมไฟเลดแบบไดนามิก และการเคลือบกระบะท้ายที่ทนทานยิ่งขึ้น เพื่อปกป้องรถกระบะขณะใช้งานหนักไม่ว่าคุณจะบรรทุกอุปกรณ์ขนส่งกรวด หรือขนย้ายวัสดุภายในบ้านรถกระบะคันนี้ ได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมเพื่อให้รับมือกับทุกสิ่งได้อย่างง่ายดายวิศวกรรมของ Isuzu ช่วยให้มั่นใจได้ว่าแม้บรรทุกเต็มพิกัดรถกระบะยังคงรักษาสมดุลการยึดเกาะถนน และประสิทธิภาพการเบรกที่น่าประทับใจ มาพูดถึงเรื่องพลังกันบ้างดีกว่า เพราะ MegaTorque ไม่ใช่แค่ชื่อแต่มันคือคำสัญญาภายในห้องโดยสาร MegaTorque KB